บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสักเกสุวิหารติ กัปปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยผุยเยนะสันนิปติตาหนติภควันตัน ทัสนายะภิกขุสังฆจะอัตโขจตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอยังโขภควาสกเกสุวิหารติ กัปปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยผุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยยามติ อัตโกตาเทวตาเสยยถาปินามะพลวาปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังขาทังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตัมมหะ อิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังขาทังอภาสิ ตันตระภิกขโวสมาทะหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะ เนตานิคะเหตวา อินทริยานิลักขันติปินปันทิตาติอัตโขตา อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังขาทังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปะรีคังอินทคีลังโอหัจจะมะเดชา เตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุโสนาคติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสสันติ อปายะภูมิงปหายะมนุสัง เทหังเทวกายานังปริปูเรศสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยผุยเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปิมยหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ เทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามามิ ตังสุนาถะสาธุกัง มนสิกโรธะภาสิสามิติ เอวัมปันพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสมิยถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตัตตา สมาหิตาปุโทสีหาวะสัลลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนะสาสุทธาวิปสันนมะนาวิลาภุโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลาวัตเวตโตอมันตะยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเต จะอัตตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานัทัสนัง อเปเกสตมัทขุง สหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานัตมัทสุง อเปเกนันตมัทขุง ทิสาสภาพุดาอหุง ตัญจะสพังอภิญญายะวะวกิตวานักจักขุมาตะโต อมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเย โวหังกิตยิสามิคิราหิ อนุปุปโสสะสัตตะสหัสสาวยคาภุมมากัปปิลวัตวา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยส ยสัสสิโนโมทมานาภิกามุมภิกขุนังสมิติงวะนังชัสสหัสสาเหมาวตายะขานานาตาวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุมภิกขุนังสมิติงวะนัง สาตาคิราติสหัสสายักขานานาตาวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุมภิกขุนังสมิติงวะนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายักขานานาตาวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุมภิกขุนังสมิติงวะนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานาตาวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุมภิกขุนังสมิติงวะนัง กุมพิโรราชคาหิโกเวปุลลสะนิเวสนังผยโยนางสตะสหัสสังยักขานังพยิรุปาสติ กุมพิโรราชคาหิโกโสปาขาสมิติงวะนัง ปุริมันจะทิสังราชาทตรัตโถปัสสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะโว อินทนามามหาปลา อิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุ ภิกขุนาสมิติงวะนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติ กุมภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะพะโว อินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชา มหาราชายสัสสิโส ปุตตปิตัสสะพะโว อินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวัตโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวะนังปุริมาทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนาวิรุณโกปัจฉิเมนะวิโรปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชายสมันตาจตุโรทิสาทัทธัลลมานาอิอัตถังสุวเนกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูไวจะนิกาสัทธามายากุเทนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจะกินุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตะเสโนจะคันธโผนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธพาสหราชุภิโมทมานาภิกมุภิกขุนางสมิติงวะนางอัฏฐาคูนาสภานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพะลัสตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปาขะสมิติงวะนางเยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัจฉบัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโต อิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะผลิตุปุตานังสเพเวโรจะนามกาสันนหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาคมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนางสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะ เตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวาวยสัสสิโนทะเสเตตระทากายาสัพเพนรตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวัตโตยสัสสิโนโมทมานาภิกัมมุภิกขุนางสมิติงวะนังเวนทูจะเทวาสหรีจะอาสมาจะหุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตนิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนางวสโวเสโถสักโกปาขะปุรินทโททะเสเตทระทากายาสัพเพนะตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวัตโตยสัสสิโนโมทมานาภิกัมมุภิกขุนางสมิติงวะนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาริวะอรินทกา จะโรชาจะอุมมาปุพพะดิภาสิโน วรุณาสหธัมมาจะ อจุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจุลาอาคู อาคูวาสวะเนสิโน ทะเสเต ทัสทากายา สัพเพนนตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโน มทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนัง สมนามหาสมนามานุสามนุสุตตมาคิขาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐาคูอรโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตสัตถากายาสัพเพนนันตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคะนัสสาสหโอทตะขยหาปโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาราคชามิสกาจะยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทะเสเตทรทากายาสัพเพนันตาวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุทัมมานาภิกัมมุภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาตุสิตายกัตถกาจะยสัสสิโน ลัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทะเสเตตระทากายาสัพเพนะตาวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนามโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวตินิกายาสัพเพนนตาวนิโน นามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทธิสาสหปวุฒะชาติมคีลัง โอคะตินะมนาสวังทักเขโมคตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมโตจะ ปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาขสมิติงวะนัง สหัสสะพรหมโลกานัง มหาพรหมาทิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเสธาอิสราอาคู ปัจเจกวะ สวัติโน เตสัญจะมัชโตอาคา หาริโตปริวาริโต เตจะสพเพอภิกันเต สินเทเทเวสพรหมเก มาราเสนาภิกามิปัสสะกนหัสสะมันทิยัง เอถะคณหัตถพันธาราเคนะ พันธมัทุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมิจิตถะโกจินัง อิติตถามหาเสโน กันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตรมาหัจจะสรังกตวานะเพวระวังตถาปาวุสโกเมโขธนายันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังกุโถอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเต มาระเสนาภิกันตาเต วิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปะมักกรุงสุตวาพุทธศาสนัง วิตาราเคหิปกมุงเนสังโมมัมปิ อิชยุง สัพเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ